Bit to Me การแลกเปลี่ยนที่ใหญ่ที่สุดในสเปน และเป็นบริษัทแรกที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ให้บริการเสมือน โดยธนาคารแห่งประเทศสเปน เพิ่งเปิดตัวบัตรเดบิตที่รอคอยมานาน บัตรเดบิต Bit to Me ใช้งานได้ทั่วทั้งเครือข่าย Mastercard ทำให้สามารถชำระเงินด้วย crypto-stablecoin ในธุรกิจกว่า เก้าสิบ ล้านแห่งทั่วโลก และรับเงินคืนสูงสุด เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการชำระเงินทั้งหมด บัตร Bit to Me ยังสามารถใช้ในร้านค้าและร้านออนไลน์ โดยใช้อุปกรณ์มือถือที่เปิดใช้ เอ็น เอฟ ที เช่น สมาร์ทโฟน และสมาร์ทวอทช์ ตอนนี้บัตรสามารถเชื่อมโยงกับ แปด สกุลเงินดิจิทัลชั้นนำ และอีกมากมายที่จะตามมา ผู้ใช้สามารถชำระค่าสินค้าและบริการได้อย่างปลอดภัยด้วย บี ทู เอ็ม บี ที ซี อี ที เอช เอ ดี เอ เอ็กซ์ อาร์ พี เอส โอ แอล ดี โอ ที และ ยู เอส ดี ที ของ Bit to Me ทั้งเวอร์ชัน App Store และ Android ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสลับไปมาระหว่างกระเป๋าเงินดิจิทัลหลายใบ พร้อมกันได้อย่างอิสระ การชำระเงินในหลายสกุลเงินให้เป็นเรื่องง่าย Bit to Me ตั้งใจที่จะให้การสนับสนุนสกุลเงินดิจิทัลมากขึ้น ตลอดปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อให้ผู้ใช้คริปโตสามารถใช้ประโยชน์จากสิทธิประโยชน์ทั้งหมดของบัตร เช่นการคืนเงิน เก้าเปอร์เซ็นต์ การบรรลุคริปโตเคอเรนซีในการรวม Mastercard นั้นไม่ใช่กระบวนการที่ง่าย ดังที่ ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง Bit to Me อธิบายว่า ผู้เชี่ยวชาญหลายสิบคนมีส่วนร่วมในโครงการนี้ และหลังจากทำงานมา สอง ปี เราพบกุญแจที่สำคัญในการเชื่อมโยงคริปโตเคอเรนซีกับเครือข่ายการชำระเงินของ Mastercard ในการทำเช่นนี้เราแก้ไขขั้นตอนการทำธุรกรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโปรโตคอลการชำระเงินของบัตร ระหว่างประเทศ เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้สกุลเงินดิจิทัลเพื่อชำระเงินได้ทันที และโปร่งใสสำหรับธุรกิจ ยิ่งไปกว่านั้นเรายังสามารถเพิ่มการคืนเงินสูงสุดถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อสินค้า หลังจากประสบความสำเร็จใน ไอ ซี โอ สามสิบ ล้านยูโรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด Bit to Me ก็ยุ่งอยู่กับการสร้างสถาบันการศึกษา การรวมโทเค็นใหม่เพื่อการค้า และแน่นอนว่าการทำงานเพื่อปรับปรุงเข้าถึงเทคโนโลยีเว็บ สาม สำหรับผู้ใช้ทั่วไป ด้วยเหตุนี้ Bit to Me จึงต้องการให้ผู้ใช้บัตรได้รับประสบการณ์ที่ราบรื่นและปลอดภัย เช่นเดียวกับบัตรเดบิตทั่วไป ดังนั้นบัตร Bit to Me จึงแตกต่างจากบัตรเข้ารหัส คู่แข่งบางราย ช่วยให้ผู้ใช้สามารถถอนเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม และสามารถชำระเงินออนไลน์ได้ทันที โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการแลกเปลี่ยนเงิน สามารถทำด้วยตัวเองบนแอป ผู้ใช้บัตร Bit to Me สามารถวางใจได้ เมื่อรู้ว่าคุณลักษณะความปลอดภัยเช่น ความสามารถในการล็อก และการปลดล็อก การกำหนดค่าขีดจำกัดของการใช้งาน และการสนับสนุนด้านความปลอดภัยสำหรับ เอ็น เอฟ ที อยู่ใกล้แค่ปลายนิ้ว ความสามารถในการรวมความยืดหยุ่นของสกุลเงินดิจิทัลเข้ากับความปลอดภัย และความสะดวกสบายของการเงินแบบดั้งเดิม นั้นเป็นกระบวนการที่ตื่นเต้น ดังที่แอนเดรีย นอร์มอล ซี อี โอ ของผู้ร่วมก่อตั้ง Bit to Me กล่าวว่า ภารกิจของเราคือการนำการใช้คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใกล้ทุกคนมากขึ้น Bit to Me Card ช่วยให้ทุกคนใช้คริปโตเคอเรนซีของคุณได้ง่ายดาย และรวดเร็วในชีวิตประจำวันของคุณ คุณสามารถใช้คริปโตเคอเรนซีเช่น บิตคอยน์ หรือ stablecoin ยู เอส ดี ที ที่ร้านค้าจริงหรือร้านค้าออนไลน์ บัตร Bit to Me เป็นความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่สำหรับผู้ใช้สกุลเงินดิจิทัลในชีวิตประจำวัน ด้วยการชำระเงินที่คล่องตัว ซอฟต์แวร์ที่เป็นมิตรกับ เอ็น เอฟ ที และคุณสมบัติด้านความปลอดภัยที่แข็งแกร่ง เนื่องจากการใช้คริปโตเคอเรนซีกลายเป็นกระแสหลักมากขึ้น ผู้คนจึงมองหาคุณสมบัติและรางวัลที่ดีที่สุด และด้วยเงินคืนสูงสุด เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ใช้บัตรเดบิตของ Bit to Me จึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนที่ต้องการใช้ประโยชน์สูงสุดในการใช้สกุลเงินดิจิทัล